นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เพ็ญเดือนหก วิสาขะวันประเสริฐ โลกบรรเจิดแสงธรรมนำสุขสาร วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พระสัมมาโพธิญาณผ่านโลกา ธรรมบรรลุอริยสัจขจัดทุกข์ นำโลกสุขสันติธรรมชื่นฉ่ำลา ยึดองค์ศีลสมาธิเกิดปัญญา มัชฌิมาทางสายกลางสร้างชีวี จากบทประพันธ์บทนี้ชี้ให้เห็นว่า ความมืดบอดในชีวิตได้ถูกเปิดออกแล้ว เมื่อมหาบุรุษอุบัติขึ้น ความทุกข์ถูกขจัดสิ้นแล้ว เมื่อสัจธรรมถูกค้นพบ สันติภาพได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อธรรมเบ่งบานในหัวใจของมวลมนุษย์ ความสว่างไสวได้บังเกิดขึ้นแล้ว ในวันเพ็ญวิสาขบูชา นำพาโลกให้สะอาดจากความโลภ สงบจากความโกรธ มีสติปัญญาจากความหลง ทางอันประเสริฐได้ถูกชี้แล้ว ความลับของธรรมชาติได้ถูกเปิดเผยแล้ว วันรุ่งอรุณแห่งความสุขได้บังเกิดขึ้นแล้ว วันแห่งชัยชนะของมนุษย์ทั่วทั้งโลกได้มาถึงแล้ว เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี นั่นคือวันแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพานในวันเดียวกัน แต่ต่างวาระกัน เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค้นพบอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐ หนึ่ง เห็นทุกข์ เห็นความยากลำบาก ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ สภาพที่ทนได้ยาก สภาพที่บีบคั้น สอง รู้สมุทัย ความจริงว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนนั้น ย่อมเกิดจากสาเหตุบางอย่าง ดังพุทธดำรัสที่ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนั้นจึงมี เพราะสิ่งนี้เกิด สิ่งนั้นจึงเกิด อันเกิดจากตัณหาความอยาก สาม นิโรธ ความดับทุกข์ สลัดกิเลส เครื่องร้อยรัดทิ้ง ปลดปล่อยเครื่องพันธนาการชีวิต โดยไม่มีเยื่อใยสมุทัย อันเป็นบ่อเกิดทุกข์ได้สิ้นเชิง สี่ มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ มีองค์ประกอบแปดประการ สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ เพียรพยายามชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ องค์การสหประชาชาติได้ยกย่องวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของโลกอีกวันหนึ่ง คือวันสากลโลก เป็นวันที่มวลมนุษย์ประกาศชัยชนะจากกองทุกข์ทั้งปวง วันวิสาขบูชา จึงเป็นวันที่มวลมนุษย์ค้นพบเส้นทางสายใหม่ของจิตวิญญาณ เป็นวันที่มวลมนุษย์ประกาศอิสรภาพ ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของกิเลสตัณหา ดุจหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด จุดประทีปธรรมแห่งชีวิต ให้สว่างไสวด้วยประทีปโคมทองแห่งพระธรรม ถึง แปดหมื่นสี่พัน ดวง เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้หลีกหนีขวากน้ำกิเลส หลีกหนีความชั่ว บาปต้องกลัว บุญต้องให้ ใจต้องกล้า ทำดีทั่วแผ่นดิน ด้วยการเดินตามแสงสว่างทางแห่งสงบ ตามพุทธโอวาทสามประการที่ว่า ประการที่หนึ่ง สัพพะปาปัสสะอาการนัง เว้นการทำความชั่วทั้งปวง ด้วยการไม่ใช้สองมือนี้หยิบยื่นความเจ็บปวดและความตายให้แก่กัน สองตานี้จะไม่ชำเลืองแลทรัพย์สินของกันด้วยความโลภ หนึ่งใจนี้จะไม่วอกแวก วูบวาบหวั่นไหวในคู่ครองของกัน หนึ่งปากนี้จะไม่ขวานถากหูเป็นหอกแทงใจให้แก่กัน สติสัมปชัญญะนี้จะไม่เผลอไผลสร้างอันตรายให้แก่กัน ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แห่งการละกิเลสฉันใด การปฏิบัติบูชาละชั่วก็เป็นก้าวแรกแห่งการกระทำความดีฉันนั้น ประการที่สอง กุลสูปสัมปทา ทำความดีทั้งปวง โดยการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน จงรักกันเหมือนพี่ ดีกันเหมือนน้อง มองกันเหมือนมิตร ชิดกันเหมือนญาติ ประกอบเมตตาธรรม เพราะเมตตาธรรมจะค้ำจุนโลก เลี้ยงชีพที่สุจริต เพราะเงยหน้าก็เป็นสุข ก้มหน้าก็สุขใจ รักเดียวใจเดียว ยึดสัจจะจริงใจ มีสติในวิสาขะ ยอมชนะความประมาทแห่งชีวิต การทำความดีจึงเป็นการปฏิบัติธรรมในขั้นกลาง น้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดได้ฉันใด การทำความดีย่อมชำระกิเลสให้สะอาดได้ฉันนั้น ประการที่สาม สัจจิตตาปริโยทปนัง ชำระจิตใจของตนให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส โดยการปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง อย่าให้ความโลภมาบังตา โทสะมาบังใจ โมหะก็อย่าให้ปิดบังทางปัญญา การชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส จึงเป็นการปฏิบัติธรรมในขั้นสูงสุด แสงเทียนส่องสว่างในยามมืดมิดได้ฉันใด การชำระจิตใจให้สะอาดย่อมสว่างผ่องใสได้ฉันนั้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ โอวาททั้งสามประการนี้คือเครื่องประดับกาย แต่งแต้มผู้ยึดถือให้งดงามในเบื้องต้น เป็นอัญมณีของชีวิตที่มิอาจทดแทนค่าได้ เพราะโอวาทคืออัญมณีมีชีวิต ที่เป็นผีเสื้อโบยบินแจกจ่ายความงาม ละชั่วกลัวบาป ทำใจให้บริสุทธิ์ คือหัวใจพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชาที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นวันสำคัญของพุทธบริษัท ท่านทั้งหลายผู้ยังหลับไหลอยู่ในอบายทั้งผอง ให้หันหน้ามาเข้าวัด ตัดกิเลส ปฏิเสธความอยาก มาร่วมกันประพฤติชอบ ประกอบธรรม และช่วยกันทำอริยสัจให้แจ่มแจ้งที่กลางใจ ให้สว่างไสวดุจดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ในฐานะพุทธบริษัทของพระองค์ มาร่วมกันสร้างความดีทั่วทั้งแผ่นดิน ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี เพื่อชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองสืบไป เนื่องในวันวิสาขบูชาที่กำลังจะมาถึงนี้กันเถอะค่ะ มีพระธรรมนำทางสร้างชีวิต มีดวงจิตรู้ชั่วดี มีคุณค่า มีความดีประดับกับชีวา นำปัญญาพัฒนาตนพ้นบ่วงภัย